โรงเรียนบ้านมาบไผ่ทองปานประชานุกูล ตั้งอยู่ที่ 120/1 หมู่ที่ 2 ตำบลมาบไผ่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 278 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 ท่าน ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการเกษินี สัญจโปะ การขับเคลื่อนนโยบายการปฏิรูปการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติ เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถานศึกษา ในการนี้โรงเรียนบ้านมาบไผ่ทองปานประชานุกูล ขอเสนอการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ด้าน และการดำเนินการตาม 4 นโยบาย 10 จุดเน้น ดังต่อไปนี้ การบริหารงานวิชาการ หลักสูตรสถานศึกษา และกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านมาบไผ่มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบาย เน้นให้มีการกำหนดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 กำหนดโครงสร้างและกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครบทั้ง 8 กลุ่มสาระ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ตามโครงสร้าง จัดทำแผนการเรียนรู้ตามที่ออกแบบสู่การปฏิบัติจริง โดยเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะและสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 และการสร้างอาชีพเพื่อการมีงานทำ มีการบันทึกผลการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนงานการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนรู้ ครอบคลุมกลุ่มสาระ มีทะเบียนคุมสื่อ และมีการนำสื่อไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ครูใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ประเภทคลิปวิดีโอ และประเภทอื่นๆ ทุกกลุ่มสาระ มีการรายงานการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีแผนงานให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดทำวิจัยเพื่อวิเคราะห์และพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยจัดทำปีการศึกษาละ1ครั้ง การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อนิเทศการสอนของครูโดยมีการวางแผนตารางการนิเทศและจะมีการนิเทศตามแผนจากคณะกรรมการภาคเรียนละ2ครั้งพร้อมรายงานผลการนิเทศเพื่อนำผลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนงานการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาโดยการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและกำหนดมาตรฐานการศึกษามีการประเมินและการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษาทุกปี การบริหารงานงบประมาณ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติงานประจำปี โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการโดยได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการมีการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสคุ้มค่าตรวจสอบได้พร้อมรายงานผลการประยุกต์ใช้จ่ายเงินแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การบริหารการเงินและบัญชี มีการวางแผนและการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับแผนงานโครงการโดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานการเงินและบัญชี จัดทำเอกสารถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบติดตามการใช้จ่ายเงินรวมถึงการประเมินความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณและนำผลไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป การบริหารงานพัสดุมีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำจัดหาพัสดุ จัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างทะเบียนถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบันโดยมีการจัดทำบัญชีทะเบียนคุมทรัพย์สินและมีการตรวจสอบติดตามการใช้พัสดุครุภัณฑ์ การกำกับติดตามและรายงานการใช้งบประมาณ มีแผนการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณและได้ดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานโดยมีรายละเอียดรายงานการใช้จ่ายงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน ให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ การบริหารงานบุคคล การจัดทำมาตรฐานภาระงานบุคลากรและประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน ได้มีการประชุมชี้แจงจัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงานของบุคลากรหรือ PA กับผู้บริหารเพื่อจัดทำมาตรฐานภาระงานของตนเองและได้แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อประเมินผลตามระเบียบและวิธีการที่กคศ.กำหนดพร้อมทั้งมีการแจ้งผลการประเมินให้ทราบเป็นลายลักษณ์อักษร การขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดการประชุม PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลจากการ PLC มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลกระบวนการสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน การพัฒนาบุคลากร การเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครูและบุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนมีการเสริมสร้างการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา รวบรวมข้อมูลการพัฒนาของบุคลากร จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน และเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานทั่วไป งานธุรการ โรงเรียนมีเจ้าหน้าที่ธุรการรับผิดชอบงานสารบัญอย่างเป็นระบบ มีทะเบียนรับ ส่ง หนังสือราชการ จัดเก็บเอกสารต่างๆ เป็นหมวดหมู่ บริการแบบฟอร์มต่างๆ โดยนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในงานสารบัญและงานธุรการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่องานอย่างชัดเจน การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนบ้านมาบไผ่มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมและอาคารสถานที่ มีแผนผังอาคารสถานที่ต่างๆ จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารสถานที่ให้มั่นคงปลอดภัย พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การประสานงานพัฒนาเครือข่ายการศึกษา และระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานราชการ และองค์กรเอกชน จัดทำ MOU กับหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จัดทำทะเบียนผู้สนับสนุน ทุน และทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อสรุปและรายงานผลการดำเนินงานประจำปี ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำเอกสารคัดกรองเป็นรายบุคคล มีสถิติข้อมูลนักเรียน กลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในด้านต่างๆ ติดตามช่วยเหลือร่วมมือกันระหว่างผู้ปกครองและครูที่ปรึกษา โดยมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง พร้อมออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรับทราบปัญหาและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน และได้สรุปรายงานผลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออกมาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านมาบไผ่ ทองปานประชานุกูล ได้ดำเนินการตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 4 นโยบาย 10 จุดเน้น ดังนี้ นโยบายที่ 1 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านมาบไผ่ได้มีการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ตามรูปแบบโครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา และแผนป้องกันระงับอัคคีภัย โดยประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง จัดทำ MOU ร่วมกัน จัดให้มีโครงการธรรมะวัยใส ให้ความรู้กับนักเรียน ประสานงานเครือข่ายเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนอกสถานศึกษา ในช่วงเหตุการณ์วันสำคัญต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียนมากที่สุด นโยบายที่ 2 ด้านโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อประเมินความเสี่ยงของนักเรียน และร่วมกับสำนักงานเขตติดตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ดูแลนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหา และช่วยแก้ปัญหาดำเนินการช่วยเหลือสนับสนุนเด็กพิการ ให้ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียม รวมถึงประสานกับหน่วยงานภายนอก ให้การสนับสนุนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี และนักเรียนที่ยากจน นโยบายที่ 3 ด้านคุณภาพ โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อนำไปสู่การมีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นเลิศ นโยบายที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการสนับสนุนให้ครูนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการจัดการข้อมูล สร้างและใช้นวัตกรรมมาบริหารจัดการทรัพยากรที่มีร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ มีการนิเทศติดตามกระบวนการสอนของครู ภาคเรียนละ2 ครั้ง เพื่อพัฒนากระบวนการศึกษาของโรงเรียนบ้านมาบไผ่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การพัฒนาคุณภาพการศึกษา 10 จุดเน้น จุดเน้นที่ 1 การอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการคลินิกภาษา การทดสอบการอ่านสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพื่อช่วยเสริมทักษะด้านการอ่านของนักเรียน จุดเน้นที่ 2 การคิดคำนวณ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมคณิตคิดทุกวัน สร้างสรรค์ปัญญา เป็นกิจกรรมการคิดเลขเร็วก่อนเข้าคาบเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อฝึกทักษะในการคิดคำนวณของนักเรียน นอกจากนี้ยังดำเนินการนำสื่อการจัดการเรียนการสอนที่คณะครูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1ได้ร่วมกันจัดทำมาใช้ภายในสถานศึกษา จุดเน้นที่ 3 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมกิจกรรมทางวิชาการ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง โดยผ่านกิจกรรมค่ายส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเขียน มีการสอนเสริมหลังเลิกเรียนให้กับนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง ยกระดับผลการทดสอบระดับชาติ NT และ ONET โดยครูสอนเสริมนอกเวลาเรียน จุดเน้นที่ 4 การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนได้มีการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ โดยยึดตามหลักเรียนรู้สิ่งเดิม เสริมสร้างสิ่งใหม่ เริ่มจากการฝึกออกเสียง อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐาน การฝึกพูดประโยคสนทนาภาษาอังกฤษพื้นฐาน จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปีทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้าน 100% ตามนโยบายเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นในระบบการศึกษา และได้ดำเนินกิจกรรมตามน้องกลับมาเรียน เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบให้กลับเข้าสู่ระบบและได้รับการศึกษาต่อไป จุดเน้นที่ 6 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ STEM Education การพัฒนาการเรียนรู้ STEM Education มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ฝึกทักษะอาชีพแบบ STEM โดยเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในการออกแบบและสร้างสรรค์ชิ้นงานได้ด้วยตนเอง จากการนำทรัพยากรที่มีในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ ปลอดภัยและเหมาะสม จุดเน้นที่ 7 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ตามแนว Active Learning และ Coding โรงเรียนได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรายวิชาต่างๆ โดยการใช้สื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีจากดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน จุดเน้นที่ 8 การเสริมสร้างลักษณะนิสัยและทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ โรงเรียนได้มีการเสริมสร้างลักษณะนิสัยและทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ หลักสูตรทักษะวิชาชีพ วิชาคหกรรม สร้างเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีนิสัยรักการทำงาน อันเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ มีความอดทน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ พึ่งพาตนเอง มีวินัยและมุ่งมั่นในการทำงานให้ได้ผลสำเร็จตามจุดประสงค์ รู้จักปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้จากประสบการณ์ จากกระบวนการเรียนการสอนตามหลักสูตร นำไปใช้เป็นพื้นฐานในการทำงาน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้ จุดเน้นที่ 9 การส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น การจัดการเรียนการสอนผ่าน Google Classroom Live Worksheet ClassPoint มาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีการให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ดิจิทัลในการทำงาน เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ของการเรียนรู้แบบดิจิทัลของผู้เรียน ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ดิจิทัล เชิงบูรณาการ โดยผู้สอนสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการใช้งานเข้าไปในกระบวนการเรียนรู้ หรือการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงคุณธรรมจริยธรรม ความซื่อสัตย์ การให้เกียรติบุคคลอื่น การไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือทรัพย์สินทางปัญญาของบุคคลอื่น จุดเน้นที่ 10 การส่งเสริมสถานศึกษาให้มีสภาพแวดล้อมปลอดภัย มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการปรับภูมิทัศน์ของสถานศึกษา เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีความปลอดภัยต่อการใช้งานของผู้เรียนอย่างมากที่สุด ทุกกิจกรรมที่สำเร็จขึ้นได้ ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนานักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลออกสู่สังคมเป็นคนดีของประเทศชาติสืบไป